เน้นประหยัดใช้ในเมืองได้ตัวท็อปออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มต้องคันนี้เลย Toyota yaris ativ 1.2 ตัว S Plus คันนี้รถปี 2018 จัดมาให้แล้ว สไตล์เก๋งซีดานไมล์เพียง 26,000 กิโลเมตรเท่านั้น ภายในออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีนพร้อมกล้องถอยหลังแอร์ดิจิตอลออโต้ภายในเรียบหรูดูดีเบาะหนังเดิมจากโรงงานแบบนี้ ในส่วนของท้ายรถกล้องถอยหลังเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ใครกำลังมองหาอีโคคาร์ไว้ใช้งานอย่าพลาดชมในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Eco Car มือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะตักพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเราถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ ที่นี่นะคะมีรถมือสองให้เลือกมากกว่า 300 คันเลยนะคะ การันตีนะคะ รถคัดเกรดคุณภาพนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ ทางร้านเปิดมามากกว่า 24 ปีนะคะ มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ 2.79%เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะ วันนี้นะคะตักพามาพบกับเก๋งน่าใช้อีกหนึ่งคัน คันนี้ได้ตัวท็อปออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มเลยกับ Toyota yaris ativ นะคะ 1.2 ตัว S Plus คันนี้นะคะ รถปี 2018 กับไมล์เพียง 26,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถมือเดียวประวัติศูนย์นะ เช็คประวัติศูนย์ได้ทุกระยะเลยนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน 6,700 บาทตลอดอายุสัญญานะคะพี่ๆ ใครที่กำลังมองหาอีโคคาร์นะคะ เน้นใช้ในเมือง เน้นประหยัดน้ำมัน คันนี้ได้สไตล์เก๋งซีดาน ขับง่ายจอดง่าย ได้ตัวท็อป ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มแล้วนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อตักมาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะไฟแนนซ์อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมงเลย ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ ค้าขาย พนักงานประจำข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ เจ้าของธุรกิจนะคะ ประวัติเครดิตดีอนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมงเลย เดี๋ยววันนี้ตักพามาดูออปชั่นคันนี้นะคะเผื่อพี่ๆน้องๆคนไหนกำลังมองหาเก๋งเล็กอีโคคาร์ไว้ใช้ขับไปทำงานขับใช้ในชีวิตประจำวันอยากได้ราคาไม่แพงคันนี้ตอบโจทย์ได้ตัวท็อปมาให้แล้วนะคะ มาในส่วนของด้านหน้ากันเลย ด้านหน้าตรงนี้มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมนะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นสีดำ piano black ดำเงาแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหรี่ LED ให้ทั้งสองข้างนะคะ พี่ๆดูเลย ไฟหรี่ LED ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะไล่เรียงมาในส่วนของไฟด้านหน้ากันบ้าง ไฟด้านหน้าตัวนี้นะคะ เป็นโคมลูกแก้วแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวไฟสูงอยู่ในโคมเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้การันตีเลยได้โครงสร้างเดิมไมล์แท้นะคะ 26,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กระจกด้านข้างคนละสีกับตัวรถนะคะ เป็นตัวพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาที่ข้างกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะเหลี่ยมสันคมตัวรถขึ้นชัดเจนนะคะ การันตีได้เลย ตัวรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ พี่ๆคนไหนกำลังมองหารถเก๋งสักคันไว้ใช้งาน คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเลย อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรกันไปเลยนะคะ คันนี้นะกระจกเดิมแท้รอบคันของโตโยต้านะคะ เป็นกระจกซับเสียง 2 ชั้นมาให้ด้วยนะ อีโคคาร์คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคา กระจกรอบคันเป็นโตโยต้าของแท้นะคะ ตรงนี้มีกระจกกันขโมยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครกำลังมองหาอีโคคาร์เน้นประหยัดน้ำมันคันนี้นะคะ ประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคา ฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของล้อแม็กของเขา แม็กตัวนี้นะคะ เป็นปัดเงาสี two-tone แบบนี้ ขนาดขอบ 15 นิ้วนะคะ ตัวยางตัวนี้เป็นยางดันลอปนะคะ ติดมากับตัวรถนะคะ ช่วงล่างเป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อนะคะ ช่วงล่างโครงสร้างต่างๆ เดิมจากโรงงานการันตีได้เลยนะคะนี่ หัวโช้คนะคะฝั่งนี้จะไม่เห็นเดี๋ยวตักขออนุญาตวนอีกฝั่งหนึ่ง เป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อนะคะ ช่วงล่างโครงสร้างเดิม ถ่ายให้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีย้อมแมวใดๆ การันตีได้เลยว่าได้รถสวยนะคะ ได้โครงสร้างเดิมจากโรงงานอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่เน้นประหยัดน้ำมันนะคะ ทรงสวยนะต้องคันนี้เลยนะคะ ที่จับประตูนะคะคนละสีกับตัวรถเป็นสีโครเมียมนะคะ ภายในนะเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะ เป็น S Plus ที่ตักแจ้งไปตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังดำแบบนี้นะคะ ภายในเรียบหรูดูแพงแบบนี้เลยนะคะ เน้นประหยัดน้ำมันอยากได้ทรงสวยนะคะ อัตราการสิ้นเปลือง 23.3 กิโลลิตร ค่า maintenance ถูกอะไรหาง่าย ต้องยกให้โตโยต้าเลยนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ แผ่นเพจเดิมจากโรงงานแบบนี้นะคะนี่ ด้านข้างตรงนี้การันตีได้เลย ถ้ามีอุบัติเหตุจากด้านข้างตรงนี้นะคะเคาะทำสียังไงก็ดูออกนะคะพี่ๆตะเข็บต่างๆ เดิมจากโรงงานนะ ตัวนี้มีสครับเพจมาให้เรียบร้อยนะคะ แผงประตู หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขันไขนะคะ การันตีได้เลยว่าได้สีเดิมจากโรงงานอย่างแน่นอนนะคะ ด้านข้างแผงประตูบุด้วยหนังตะเข็บสีแดง เป็นตัวเดียวกับตัวรถเป็นหนังตัวเดียวกันกับตัวเบาะนะคะ เป็นปรับกระจกเป็นสีดำแบบ piano black แบบนี้นะคะตะเข็บเดิมๆจากโรงงานกันเลยนะคะ การันตีได้เลยว่าตรงนี้ไม่มีอุบัติเหตุมาจากแน่นอน ซีลเดิมๆตะเข็บเดิมนะคะ สีเป็นเฉดเดียวกันทั้งหมด จะดูรู้เลยถ้าทำขึ้นมายังไงก็ไม่เหมือนเดิมนะคะนี่ ตะเข็บเดิมจากโรงงานยางซับเสียงขอบประตูมีมาให้ครบนะคะ ไม่ต้องสังเกตเลย นะคะนี่ ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่ากระดูกงูกระดูกงูตรงนี้คือปกติแล้วเขาจะไม่แกะนะคะ เพราะมันเดิมจากโรงงานเนี่ยมันจะแน่นอยู่แล้ว ถ้าแกะออกมาเนี่ย ยางขอบมันจะย้วยนะคะ ให้สังเกตสีตรงนี้ สีเป็นเฉดเดียวกันทั้งหมดนะคะด้านหลังตรงนี้ก็เบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะเนี่ยค่ะพี่ เบาะเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีขาดนะ เบาะแน่นๆใช้ได้อีกยาวๆเลย ไมล์เพียง 26,000 กิโลเมตรเท่านั้นคันนี้นะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาตักได้เลยที่เบอร์ 0659169359 นะคะ เบอร์ตักเบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ โทรหาตักเบอร์นี้ตักรับสายเองโดยตรงเลยนะคะ ด้านหลังนะคะมีล็อกเด็กมาให้เรียบร้อยตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานนะคะ สปอยเมคอัพขึ้นชัดเจน คันนี้สวยกริบนะคะ ได้ตัวท็อป S Plus นานๆเข้ามากันทีกับราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ มาในส่วนของด้านท้ายมีสปอยเลอร์เล็กๆ สีดำ ทรงเขานะคะ เซ็นเซอร์เดิมจากโรงงานกล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีตัว S Plus นะคะ ตัว S ให้บอกในรุ่นว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปของเขานะคะนี่กระจกด้านหลังตัวนี้มีตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตักเปิดด้านท้ายรถให้ดูกันนะ คันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 บาทเท่านั้น มาดูด้านท้ายรถกันเลย ในส่วนของด้านท้ายรถนะคะถ่ายให้ดูเลย ซีลเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะคะ สีเฉดเดียวกันทั้งหมด สีไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนนะนี่ค่ะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขันไขนะคะ การันตีได้เลยว่าคันนี้ได้สีเดิมนะคะพี่ๆ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะตัว S Plus นะคะ รถปี 2018 รถมือเดียวประวัติศูนย์ ตะเข็บด้านหลังแบบนี้เหมือนที่ตักแจ้งในทุกๆคลิปนะคะ การประกอบตัวรถขึ้นมาคือการนำ ชิ้นส่วนอะไหล่ไปจุ่มในถังสี และเอาขึ้นมานะคะ จะไม่ใช่การพ่นสีจะสม่ำเสมอกันทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังตัวนี้หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ได้ความเดิมจากโรงงาน คานด้านใน สีเสมอกันแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูที่เก็บ ขออภัยนะคะอึบอย่างนี้เลยนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นชุดปะลมยางฉุกเฉินนะคะ ด้านล่างเนี่ยตักเช็คให้หมดแล้วว่า ซีลทางมะพร้าวขึ้นชัดเจนแบบนี้ ไม่มีร่องรอยของการโป๊ะการทำสีการชนจากด้านล่างอย่างแน่นอนนะคะ การันตีได้เลยว่าคันนี้ รถสวยคัดเกรด A จริงๆนะคะ เดี๋ยวตั๊กพาไปดูออปชันด้านหน้าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะ โครงสร้างเดิมๆนะหัวน็อตทุกประตูนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะ ได้ความเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะ แผงประตูได้ออโต้ที่คนขับนะคะกระจกพับปรับไฟฟ้าที่ตรงนี้นะคะ ด้านในให้อะไรกันมาบ้าง ตัวนี้ได้ปุ่ม Engine Start แล้วนะคะ ในตัวท็อปของเรา สตาร์ทเครื่องให้ดูกันสักนิดหนึ่ง ไฟหน้าตัวนี้ได้ออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไมล์ 26,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อ๋อเขาเขียนไมล์ผิด คันนี้ไมล์29,000นะคะ ขออภัย ขออภัยพี่จริงๆ พูดตั้งแต่ต้นคลิปเลย ไมล์29,000นะคะ ไมล์ตามนี้เลยนะคะ ไมล์29,000 กิโลเมตรนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้เรียบร้อยนะคะ แอร์แบ็กทั้งหมด 7 ใบจุกๆกันไปเลยอีโก้คาร์คันนี้นะคะ หน้าจอทัชสกรีน เกียร์ออโต้แบบ CVT กล้องถอยหลัง มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้เรียบร้อย มีเซ็นเซอร์กันเตือนให้เรียบร้อยแล้ว ด้านในกว้างขวางนะคะ เน้นประหยัดน้ำมัน เก๋งขนาดเล็กนะ ขับง่ายจอดง่าย แนะนำ Yaris เลย ค่า maintenance ถูกนะคะ อะไหล่หาง่ายนะ เหมาะสำหรับเราผู้หญิงขับ ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีดีกว่า เราจะไม่ชอบอะไรที่จุกจิกนะคะ ผู้หญิงดูรถไม่เป็น มาคันนี้จบ ครบจบในที่เดียวนะคะ ให้ดูกันสักนิดหนึ่งเนี่ยค่ะแป้นเกียร์ตรงนี้นะคะ เป็นแป้นเกียร์แบบสีดำเป็น no black สีดำเงานั่นเองแอร์แบ็กก็จัดมาให้เต็มอยู่แล้ว 7 ใบนะคะ ประหยัดน้ำมันกันไปอีกนะคะ ตรงนี้สไตล์เก๋งนะ เป็นสไตล์เก๋งซีดานนะคะ ชอบคันนี้ติดต่อหาตักได้เลยนะคะ เดี๋ยวตักพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน มาในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 86 แรงม้านะคะ เติมน้ำมันอะไรได้บ้าง น้ำมันนะคะแก๊สโซฮอล์9195 E20 ได้เลยนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรนะคะ ใครเน้นประหยัดใช้ในเมืองขับง่ายจอดง่ายคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ พามาดูโครงสร้างด้านใน หัวน็อตด้านในไม่มีแกะขยับนะคะ นี่สปอนเม็ดอาร์คขึ้นชัดเจนนะคะ กลมๆมนๆแบบนี้นี่ ฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขันไขนะคะ ช่องระบายอากาศกลมๆมนๆแบบนี้ไล่มาเลยนะคะ ตะเข็บฝากระโปรงเดิมจากโรงงานแบบนี้นะคะ คันนี้ดูก็รู้นะคะ สภาพสวยกริบมาก ไมล์29,000 กิโลเมตรนะคะ ขอแก้สักนิดหนึ่งนะคะนี่ช่องระบายอากาศ ตัวบล็อกเดิมจากโรงงานขึ้นชัดเจนแบบนี้เลย คันนี้สวยกริบมากนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อหาตักได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมงเลยนะคะ สโลแกนของเราสำหรับคันนี้แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ 2 ปี เอ้ย 1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลเมตรนะคะ นี่ ตะเข็บด้านในนะคะ ตัวหัวโช้คด้านใน เดิมๆจากโรงงานบล็อกไฟไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะไล่มาเลยในส่วนของคานด้านหน้า ไฟแท้แน่นอนนะคะ ยี่ห้อนี้โตโยต้าใช้ไทยโคอิโตะนะคะ โครงสร้างด้านหน้าตัวกิ๊บล็อกต่างๆบล็อกต่างๆบล็อกฟงบล็อกไฟและความเดิมจากโรงงานอย่างแน่นอนนะคะ ทางร้านมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะคะ พี่ๆออกไปรถซื้อใช้ขับได้เลยไม่ต้องเอาไปซ่อมนะคะสำหรับคันนี้ไมล์เพียง 20,000 กว่าเท่านั้นนะ กับ Toyota yaris ativ 1.2 ตัว S Plus รถปี 2018 นะคะ ไมล์ 29,000 กิโลเมตร ราคา 389,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันมาได้เลยนะคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่ตักนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะ วันนี้ลากันไปที่ Yaris ativ ตัวท็อปคันนี้ สวัสดีค่ะ